สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พามาชมบ้านพร้อมที่ดินนะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ด้านหน้าธาราครับคือสภาพทางเข้ามายัง บ้านที่ต้องการที่จะขายครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับออกไปถนนทางหลวง ระยะทางประมาณ300 เมตรครับ เข้ามาก็เป็นทางลาดยางสลับกับคอนกรีตแบบนี้ ที่ต้องการขายนั้น นะครับก็คือแปลงนี้เลยนะครับมีบ้านหนึ่งหลังนะตรงนี้เดี๋ยวธาราจะพาทุกท่านเข้าไปชม โฉนดคุดแดงนส.4 จครับ แนวเขตตั้งแต่นี่เลยนะครับ เสานี้ นะฮะแล้วก็ตัดขึ้นไป ทางด้านทิศตะวันออกครับ หน้ากว้างประมาณ25 เมตรครับ เนี่ยครับ เป็นบ้านสวนนะครับเพิ่งสร้างใหม่ นะครับด้านหน้าแปลงนะครับมี ไฟฟ้า นะต่อเข้าบ้านเรียบร้อยนะครับตรงนี้ นะครับเจ้าของที่เจ้าของบ้านนะครับก็มีการปลูกฝรั่งนะครับ แล้วก็ปลูกขนุนปลูกมะม่วงนะครับซึ่งเป็นบ้านสวน นะ ปลูกไว้ประมาณ50ต้นนะครับรวมๆแล้ว พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างจาก เทศบาลสระบัวนะครับประมาณ3 กิโลเมตรห่างจากสถานีตำรวจ ภูธรสระบัวครับประมาณ3 กิโลเมตรเช่นกัน เนี่ยครับ เนี่ยครับด้านหน้าแปลงนะฮะพื้นที่จอดรถ นะครับกว้างเลยนะฮะซึ่งเจ้าของที่นะครับขยับ ตัวบ้านนะครับ ไปปลูกด้านใน นะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เตรียมไว้จอดรถหรือว่าท่านจะทำเป็น บ้านเพิ่มเติมก็ได้ครับตรงนี้นะฮะ เป็นบ้านทรงโมเดิร์นนะครับขนาด2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถงนะครับบ้านสร้างใหม่นะครับตรงนี้ เป็นบ้านสร้างใหม่เลยนะครับ พื้นที่ด้านหน้านะครับทำเป็น ที่นั่งนะครับพักผ่อนและก็ด้านข้างนะครับทำ เป็นพื้นที่โรงจอดรถ หลังคานะครับมุงด้วยเมทัลชีต นะฮะนะครับด้านในนะครับ2ห้องนอน นะครับปูกระเบื้องทาสีเรียบร้อยนะครับ ระบบไฟฟ้า นะเรียบร้อย นะหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับซื้อแอร์มาติดนะฮะ 2-3 ตัว นะนี่ห้องนอนนะครับตรงนี้ ครับ นี่ก็อีกหนึ่งห้องนอนนะครับ เจ้าของบ้านนะครับต่อ สายไฟมาเพื่อที่จะติดแอร์ให้แล้วนะฮะ ตัวบ้านนะครับทาด้วยสีเขียวอ่อนๆนะครับตรงนี้สวยงามเลย นะฮะแล้วก็ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นห้องครัวและก็ห้องน้ำนะครับ ครับโรงจอดรถนะครับมุงด้วยเมทัลชีตโล่งโปร่งนะครับอากาศถ่ายเท นะมีพื้นที่เหลืออีกนะครับ เนื้อที่รวมนะครับ2 ไร่ 1 งาน 16 ตารางวา โฉนดครุฑแดงนส.4 จครับ ในแปลงมีบ่อ2 ลูกนะครับที่เราขุดไว้สำหรับ เลี้ยงปลานะครับ เนี่ยครับเป็นสไตล์บ้านสวนนะครับ ตรงนี้ขอบบ่อนะครับมีการปลูก นะฮะปลูกฝรั่ง ครับปลูก ผักขี้เหล็กนะครับ ปลูกชะอมมะม่วงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับแปลงนี้ นะครับเป็นบ้านสวนนะครับเลี้ยงปลานะฮะมี หลากหลายชนิด พันธุ์ปลานะครับ ทับทิม ตะเพียนปลาดุก นะครับ หน้าแปลง กว้างประมาณ 25 เมตรนะครับแล้วก็ลึกยาวลงมาประมาณ 170 กว่าเมตรนะครับ เป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับแปลงนี้ ราคาขาย 1,850,000 บาทครับ ราคานี้รวมโอนให้ลูกค้า นะฮะรวมโอนให้เลยครับ ขนาดตัวบ้านนะครับประมาณ109ตารางเมตร นะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราสร้างพื้นที่บ้านสวนให้กับ ทางลูกค้าแล้วนะครับตรงนี้ เนี่ยท่านสามารถมา ต่อเติมนะครับได้เลยครับนำผลไม้มาปลูกครับ นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็ทำเป็นลานไว้แล้วนะครับ เตรียมที่จะสร้างอีกหนึ่งหลังครับตรงนี้ท้ายแปลง ครับ นี่แหละครับแนวเขตครับตัดตรงขึ้นไปเลย เนี่ยครับ ผักขี้เหล็กครับต้นขี้เหล็กนะฮะเก็บไป ประกอบอาหารได้เลยครับตรงนี้ เนี่ยครับชะอมนะฮะ ชะอมฝรั่งนะครับ และก็นี่ครับมะละกอ ครับมีพื้นที่ให้ปลูก เยอะเลยนะครับ2 ไร่ 1 งาน 16 ตารางวา นะพวกผักผลไม้เนี่ยถ้าเรา ปลูกจริงๆนี่ไม่ต้องซื้อเลยนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดโหระพา แมงลักพวกนี้นะครับ นะครับ ขอบบ่อนะฮะเราปลูกนี่เลยเนี่ยฮะฝรั่งครับ และก็นี่ครับตะไคร้ครับ ตะไคร้ก็บ่อเลี้ยงปลาอีกหนึ่งลูกครับตรงนี้ บ่อเลี้ยงปลานี่รวมกันแล้วนะครับประมาณ2 งานน่าจะได้ครับ2 บ่อนี้ นะครับ ดูมะละกอครับลูกหลกลูกงามทีเดียว จากตรงนี้นะครับออกไปถนน304ครับประมาณ7 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เราเข้ามาบริเวณ โรงเรียนไทยรัฐ93นะครับเข้ามา ครับมุ่งหน้าเทศบาลสระบัวครับ การเดินทางเข้าออกสะดวกครับเป็นทางลาดยางเข้ามาเป็นทางหลวงชนบท นะครับ และก็จากตรงนี้ไป คลองลังนะครับบ้านคลองลังซึ่งบริเวณนั้นนะครับก็จะมีตลาดใหญ่ และก็มีโรงพยาบาลเกษมราษฎร์โรงพยาบาลจุฬารัตน์ครับศูนย์ รถยนต์นะครับ ห้างสรรพสินค้านะครับจากตรงนี้ออกไปประมาณ 10 ถึง 12 กิโลเมตรครับโซนนั้น จากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรม304ปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณ15 กิโลเมตรครับ และก็จากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณ24 กิโลเมตร นี่ครับท้ายแปลงขอบบ่อนะฮะปลูกชมพู่ นะเป็นสไตล์บ้านสวนครับ แปลงนี้สุดคุ้มเลยนะครับ เราไม่ต้องมาเสียเวลาสร้างบ้านนะครับ เพียงเรานำแอร์มาติด ตั้งแล้วก็มาพักอาศัยได้เลยครับ 1,850,000 ครับ ราคารวมโอนให้ลูกค้าไปเลย นะจากตรงนี้ไปนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคกบินทร์บุรีครับระยะทางประมาณ9 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร นะครับมาพักที่ปราจีนบุรีครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับถ้าน้ำท่วมบางพื้นที่ในกรุงเทพนะฮะท่านก็สามารถมาพักบ้านสวนที่ปราจีนได้ครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศโอโซนเย็นสบายเนี่ยครับ สีเขียวขจี นะปลูกผักปลูกผลไม้นะครับเก็บไว้ทาน เหลือทานก็แจกก็ขายได้ครับ นะครับจากกรุงเทพมานะฮะถ้าเราเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ166 กิโลเมตรครับ นะครับเลี้ยงปลานะฮะเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงหอยปูปลาครับได้เลยครับเนี่ย เป็นสไตล์โคกหนองนานะฮะ เนี่ยครับโคกก็คือเนี่ยครับขอบบ่อเนี่ย แล้วก็ปลูกเนี่ยครับปลูก มะละกอข่าตะไคร้ ปลูก ถั่วแตงบวบพวกนี้นะฮะได้เลยครับ ในหนองเนี่ยครับก็คือบ่อนี่แหละครับ ก็เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งหอยเนี่ยฮะปลูกผักกระเฉด นะซึ่งเป็นผักที่ทานได้ เป็นเกษตรผสมผสานนะครับ เรามีพื้นที่เยอะนะครับเราก็ปลูก ลดค่าใช้จ่ายครับไปตลาด ซื้อที่ตลาดนะครับกำเล็กๆนะฮะ10 บาท เนี่ยถ้าเรามีพื้นที่ปลูกนะครับเราก็ทำ ปลูกนะครับ ไว้ทานเอง ไว้จำหน่ายก็ยังได้เลยนะครับ และก็ถ้าท่านเดินทางมาจากโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ระยะทางประมาณ127 กิโลเมตรครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากโซนบางแสนนะครับ ไปเที่ยวทะเลบางแสน ระยะทางประมาณ138 กิโลเมตรครับ จากตรงนี้ไป เที่ยวตลาดโรงเกลือครับด่านศุลกากรอำเภออรัญญประเทศ ระยะทางประมาณ113 กิโลเมตรครับ บ้านสวน นะเนื้อที่2 ไร่ 1 งาน 16 ตารางวา สาเหตุที่ขายนะครับทางเจ้าของที่นะครับมีบ้านอยู่2จุด นะก็คือ มันอยู่ไกลกันนะครับก็เลยต้องการขายด่วนนะตรงนี้ราคานั้นต่อรองได้นะตรงนี้ ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับบ้านพร้อมที่ดิน นะเนื้อที่2 ไร่ 1 งาน 16 ตารางวาครับ บ้าน2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 โรงจอดรถ นะฮะติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับ นะฮะปลูกฝรั่งนะครับออกผลแล้วนะฮะตรงนี้ นะฮะออกลูกออกผลแล้วนะฮะ มี ห่อไว้นะฮะ เรามาพักบ้านสวนนะครับแล้วก็มาเลี้ยงปลานะครับ มาให้อาหารปลามาปลูกผัก ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับตรงนี้ บรรยากาศโอโซนที่สุดเลยนะตรงนี้ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับธาราอสังหาปราจีนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชม ช่องธาราอสังหาปราจีนครับและก็ติดตามรับชมจนจบคลิปวิดีโอนี้ ธารากราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ ธาราอสังหาปราจีนครับขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญครับ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลครับไม่จนไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จน คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างครับ ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับ ประกอบธุรกิจประกอบกิจการอะไรนะฮะก็ขอให้เป็นที่รู้จักของลูกค้าทั่วประเทศและก็ทั่วโลกครับ ลูกค้าไหลมาเทมาครับร่ำรวยเงินทองเป็น ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน โชคดีมีชัยกันทุกท่านวันนี้ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ